ต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับจากเหตุขัดข้องเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับช่วงนี้มาติดตามข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 16:22 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปวัดสระมะเขืออำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทรงเปิดป้ายศาลาพระเกียรติจอมสยามสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 และเป็นสถานที่ศึกษาพระปริยัติธรรมตลอดจนประกอบศาสนพิธีต่างๆทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อปี 2551 ต่อมานายสนองบูรณะรองราชเลขาธิการพร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปี 2555 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานชื่อศาลาพระเกียรติจอมสยามและพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานที่ศาลา วัดสามะเขือตั้งขึ้นเมื่อปี 2461 ปัจจุบันมีพระครูปิยศรีลากรเป็นเจ้าอาวาสโอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและประทานความช่วยเหลือส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาทำสวน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีผู้บริหารกปร.และผู้เกี่ยวข้องติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตลอดจนความช่วยเหลือที่ได้พระราชทานไว้อย่างต่อเนื่อง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชประสงค์ให้คนและป่าสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนไม่ทำลายป่าคอยช่วยดูแลป่าและป้องกันปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนจึงเกิดเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยดำตำบลเมืองแหงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา ลีซอ มูเซอร์ และกะเหรี่ยง 20 ครอบครัว ได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี 2545 ปัจจุบันมีความเป็นอยู่พอดีกับวิถีชีวิต มีที่ดินทำกิน ปลูกข้าว พืชผักสวนครัว มีรายได้เสริมจากการทำเครื่องเงิน การทดลองเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน และเรนโบว์เทราต์และมีจิตสำนึกในการรักษาป่าต้นน้ำ
เห็นได้ว่าป่าดีขึ้นพอป่าดีขึ้นปั๊บแหล่งน้ำก็ดีขึ้น น้ำก็เริ่มมามีแหล่งน้ำมีที่เก็บเราเน้นเรื่องของระบบน้ำด้วยเพราะว่าจะเป็นระบบที่สำคัญและโดยเฉพาะเราได้นำน้ำตัวนี้มาศึกษาทดลองการเลี้ยงปลาไม่ว่าจะเป็นปลาเรนโบว์เทาหรือปลาสเตเจียนเนี่ยก็เราได้ดำเนินการศึกษามาประมาณ6ปีแล้วเราจะเห็นได้ว่าตัวใหญ่โตมากเจริญเติบโตดีก็กำลังศึกษาต่อไปว่าทำอย่างไรถึงจะขยายผลไปสู่พี่น้องประชาชนต่อไปนะฮะ
เช่นเดียวกับโครงการสถานีสาธิตถ่ายทอดการเกษตร ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริแปกแซม ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง เป็นที่ให้ความรู้ด้านเกษตร แหล่งน้ำ และการอนุรักษ์ป่าแก่ราษฎร ปัจจุบันราษฎรมีรายได้จากการทำงานในสถานีสาธิตแห่งนี้ ทั้งยังได้นำความรู้ไปพัฒนาเป็นอาชีพของตนเอง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านธรรมชาติ เกษตร วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตชุมชนด้วย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงห่วงใยถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าและสัตว์ป่าที่ยังมีการบุกรุกเข้าไปตัดไม้และล่าสัตว์ จึงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ป่าขึ้นในเขตป่าสงวน หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหลายแห่ง เช่นที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ และที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งมีพื้นที่ป่าติดต่อกัน เพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและเกี่ยวเนื่องกัน
เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งที่น้ำ ขุนน้ำต่างๆเนี่ยจะไหลรวมลงที่ อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก แล้วก็ ไหลเป็นสายน้ำลงไปเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะสายน้ำบริเวณนี้เนี่ยมีปริมาณที่ ให้ ประโยชน์ต่อแม่น้ำเจ้าพระยา ไปหล่อเลี้ยงพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครเนี่ยถึง 10-20% ด้วยกัน ฉะนั้นเป็นพื้นที่ป่าที่มีความสำคัญมากนะฮะ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังได้รับการส่งเสริมให้มีอาชีพที่ยั่งยืน และมีรายได้เสริมจากงานศิลปาชีพ เช่น การทอผ้าชนเผ่าเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลังการทำไร่ทำนา
การทอผ้าช่วงเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ทอผ้าเนาะตั้งแต่แม่หลวงเสด็จมาแล้วก็มาทอ ลูกสมาชิกหมู่ชาวบ้านคนยากจนก็มาทอผ้า จากผ้าแล้วก็ที่ส่งให้แม่หลวงแล้วก็อยู่ส่งให้แม่หลวงแล้วจากบ้านก็ดับแปลงออกมาที่ได้ขายในหมู่บ้านจ้ะ ขายที่ได้ขายดีเนาะ
น้ำพระราชหฤทัยที่ไหลรินลงสู่พื้นดินพื้นป่า ก่อเกิดประโยชน์แก่ทุกสรรพสิ่ง และแก่ราษฎรไทยทุกแห่งหน
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดาโชเคซังวังดีเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พร้อมผ้าไหมภูฏานสีขาวบนผ้าไหมมีอักษรภูฏานหมายถึงความโชคดีซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างไทยและภูฏานไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชนอกจากนี้มีคณะบุคคลต่างๆไปถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ